อยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์
ไร่สวนอะไรต่างๆประมงท่านสามารถ
นะครับต้นจามจุรียักษ์ นะครับ
เกี่ยวกับเรื่อง
ได้มานะครับ ที่ทีมงานภูวันวัดต้นจามจุรียักษ์นะครับ ว่าสวยไม่สวย
การประมงได้หมด
นะครับ
รับราชการ
โหดูนะครับ นี่คนล้อมันเต็มแล้วนะครับ ก็ยังไม่หมดยังไม่เต็ม ความยิ่งใหญ่นะครับ ตรงนี้พื้นที่นะครับ บริเวณพื้นที่ต้นจามจุรียักษ์1 ไร่ 2 งาน 4 ตารางวา นะครับ ของต้นจามจุรียักษ์เห็นไหม นะครับทีมงานผู้วันมานี่พอได้ครึ่งเดียวเองนะครับ จามจุรียักษ์ นะครับยืนตอนนี้20 กว่าคนนะครับ ได้ครึ่งเดียว นะครับ พื้นที่2 ไร่ไอ้1 ไร่ 2 งานกับ 4 ตารางวา นะครับ
ได้ครึ่งเดียวได้ครึ่งเดียว
ได้ครึ่งเดียว
ได้ครึ่งเดียว
นะครับ นะครับ ต้นจามจุรียักษ์ เอารับพลังจากต้นจามจุรียักษ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวัด
อวยพรแล้วเห็นไหมฮะ นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์พระธาตุเจดีย์ใหญ่โตมโหฬาร
นะครับต้นจามจุรียักษ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ผ่านไปผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรี ก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ต้นไม้ใหญ่โตนะครับ ต้นเดียวนะครับ อยู่บนพื้นที่1 ไร่ 2 งาน 4 ตารางวานะครับ ต้นเดียวนะครับ ใช้พื้นที่1 ไร่ 2 งาน 4 ตารางวา จามจุรียักษ์นะครับ คนอยู่ใต้ต้นได้เป็นพันพันทนเลยนะครับตอนนี้ นะครับทำสถิติไว้ของต้นจามจุรียักษ์จังหวัดกาญจนบุรี ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาท่องเที่ยวก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวกันที่นี่ได้เลยนะครับ ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ